เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Honda Accord G ห้า ครับ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ กับราคาที่ไม่แพงครับ สมเหตุสมผล ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีคลิปมาลงกันใหม่ๆทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คันใหม่ๆนะครับ คันนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ ภายในสีเบจ Airbag เอ บี เอส มีให้ครบๆครับ ดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลย ล้อแม็กทั้งห้าวงเลยนะครับ รวมยางอะไหล่ด้วยครับ เดิมๆจากศูนย์ครับ น่าเก็บน่าสะสมครับ คันนี้สภาพนี้เอาไว้เป็นรถสำรองใช้ก็ได้ครับ ขี่ใช้งานก็โอเคเลยนะครับ เครื่องเดิมๆแน่นๆครับ เครื่องเงียบกริบไม่เคยแก๊ส ระบบเกียร์ออโต้เข้านิ่มนวล ตอนเช้าไม่ต้องรอนะครับ เข้าได้เลย ภายในก็ยังสวยครับ เป็นสีเบจของตัวท็อปครับ เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้า เดิมๆนะครับ ก็มีรอยแตกลายงาบ้างครับ ตามอายุการใช้งาน แต่ไม่ขาดนะครับ คอนโทรลก็ยังสวย พวงมาลัยมี Airbag เอ บี เอส ให้ครบๆครับ แผงประตูสวยๆ ไม่แตกหัก ฝ้าเพดานยังสวยครับ ไม่เลอะไม่เปื้อนครับ มีเครื่องเสียงให้ด้วยนะครับ เอาไปฟังเพลงกันเพราะๆครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับได้ใช้งานได้ ห้องเครื่องก็เดิมๆเช่นกันนะครับ คันหน้าตะเข็บซ้ายขวาบอดี้สวยๆ ไม่มีชนหนักครับ สติ๊กเกอร์เพจเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบๆครับ คิ้วขอบยางรอบคันยังสวยครับ แม่แรงอุปกรณ์ติดรถก็มีให้ครบ สีสันก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ เอาไปใช้งานกันได้ครับ คุ้มค่าคุ้มราคาครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีพรบประกันมีนะครับ ไม่ขาด ใช้ได้ยาวๆถึงปี หกหก เลยครับ ยาวๆยันปีหน้าเลย รถพร้อมใช้งานนะครับ ก็ขายกันตามสภาพนี้ครับ เป็นรถมือสอง ตามที่เราดูกันไปเนี่ยนะครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้นะครับ ประกอบการตัดสินใจ คันนี้ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พิกัดดูรถอยู่เทียนทะเล สนใจก็ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้นะครับ เบอร์โทรใต้คลิปครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ